ข้อเท้านะคะก็เรายกนะคะยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะคะบ่อยๆและขณะเดียวกันพอครูดามาปฏิบัติธรรมครูดาก็ทำใจของครูดาให้สบายไปด้วยอยู่ในนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะออกกำลังกายโน่นนี่นะพอเรายกขึ้นยกลงเสร็จนะคะสักพักเราก็ยืดตัวเราค้างไว้เราอาจจะดึงใจเรานิ่งๆนะคะ ถ้าใคร เนี่ยคือตอนเนี้ยขาครูดาเนี่ยยกสูงเลยนะคะก็ยืนบนใจเท้าสูงเลย แล้วถ้าเกิดใครไม่ถนัดก็อาจจะจับสูงๆแบบนี้ได้นะคะก็พูดง่ายๆว่าทุกอย่างมาใช้ออกกำลังกายได้หมดเลย อันนี้คือข้อเท้าในการ warm up อย่างนี้นะคะ แล้วแต่หรืออาจจะนั่งเห็นไหมคะเราก็เตะขา นะคะเนี่ยเตะ นะคะแล้วก็ดึง เหมือนว่าเราว่ายท่ากบ นะคะคุณจะทำสั้นๆนะจะได้เห็นหลายท่าขาดึงออกดึงเข้าดึงออกออกดึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราเนี่ย หมุนข้อเท้าในน้ำนะคะหมุนข้อเท้าในน้ำหมุนไปหมุนมานะคะก็ ท่านี้นะคะสำหรับเหมือนว่า คนที่ปวดเข่า ด้วยจะช่วยได้เยอะ แต่เนี่ยคือข้อเท้าทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็เตะขาออกเตะขาเข้านะคะซึ่งข้อเท้าก็จะทำงานไปแล้วมันไม่มีการกระแทกเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมันเบามันทำให้ร่างกายเราเซฟได้เยอะมาก นะคะ ก็เตะไปเรื่อยๆทีนี้ แล้วเราก็ยืดกล้ามเนื้อหน่อยหลังจากเสร็จแล้วนะคะเราจะยืดก็คือยกข้างเนี่ยนะคะสูงไว้ข้างนี้ก็ทิ้งก็ยืดลงไป ก็สลับโอ้พอยืดแล้วลืมเลยนะคะมันมันมันสบายอ่ะสลับกันทิ้งสะโพกออกไปนะคะตึงหมดเลย ดีมากๆเราก็ก้ม นะคะส่วนผู้ดาเนี่ยเพราะว่าความอ่อนตัวดีเขาจะหันฝ่ามืออย่างนี้ก็จะวางเนี้ยบ่อยๆนะคะวางบ่อยๆแล้วก็เรายกปลายเท้าขึ้นทีเดียวสองข้างเลยก็ได้นะคะก็คือโทษนะคะก็ให้ปลายเท้าชันขึ้นอย่างนี้เพราะว่า เส้นที่เราทำมาน่ะมันโดนหมดเลยแล้วมันก็ไปโดนน่องตรงนี้นะคะเต็มๆเลยนะคะนี่คือการยืดในน้ำนะ โอเค สุดยอดมากนะคะอันนี้เอาแค่นี้ก่อนที่นี่ เราก็จะมาเริ่มที่เข่านะคะ ซึ่งคุณใช้เวลา ในนี้ ยืดได้หมดเลยทำได้ทุกอย่างในสามสิบนาทีนะคะ นี่เข่าสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องเข่าเพราะพื้นเนี่ยค่อนข้างเบาน้ำก็จะกันแรงกระแทกเราก็เดินเดินอยู่อย่างนี้นะคะ เราเดินไปเราจะแดนซ์ไปอะไรก็ได้เพราะเราบิดเนี่ยเข่าก็จะทำงานเห็นไหมคะเข่าก็จะทำงานเราก็จะมีความสุขกับการเต้นรำอยู่ในน้ำ ก็ว่าไป One two three four one two three four อันนี้เห็นไหมคะเข่าทำงานหมดเลย แต่ถ้าใครไม่อยากแดนก็เคลื่อนไปข้างๆนะคะการเคลื่อนไปข้างๆเนี่ยเข่าก็จะมีแรงต้านน้ำมันจะเป็นแรงต้านของเข่า นะคะซึ่งจะทำให้เข่าแข็งแรงขึ้นอันนี้นะซึ่งภาษา การออกกำลังกายในท่านี้เรียกว่าเอ่อ side to side นะคะคือหนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะเดินเป็น easy walk ซ้ายก้าวขวาก้าวถอยหลังชนกัน V step นะคะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยช้าๆนะคะแต่อย่างครูดาเนี่ยแบบฮู้ฮู้ ก็คือครูดาก็อยู่ตรงเนี้ยดังอยู่อย่างเงี้ยคนเดียวอ่ะจนน้องเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ปล่อยให้ครูดาหลุดโลกอยู่อย่างเงี้ย แล้วใจเราก็มีความสุขกับการที่เล่นมือเราก็แกว่งไปด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็เดินไปข้างหน้า นะคะการเดินหน้าถอยหลังเนี่ยนะคะ จะทำให้เข่าเราเนี่ยได้บริหารเยอะมากๆมากๆนะคะ แล้วอย่างที่ทุกท่านเห็นน้ำมันไม่ได้กระเพื่อมเยอะหรอกเพราะว่า ครูดาก็ระวังอยู่ตลอดเหมือนกันคือแบบ จะมีจังหวะของมันเองนะคะ โอเคนะคะแล้วเราก็เตะขาหน่อยตรงนี้ได้ทั้งเข่าทั้งทั้งทั้งข้อเท้าเลยนะคะเตะย่อเตะย่อลงนิดหนึ่งเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานด้วย อันนี้ครูดาทำไปตามใจที่แบบ ให้มันไหลลื่นนะนะคะ ทีนี้เมื่อทุกท่านที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะคะไม่ต้องกังวลว่าต้องท่านี้ท่านี้เอาไว้ว่าสิ่งที่ครูดาทำให้เนี่ยเป็นแค่พื้นฐานนะคะให้ดูเนี่ยแตะไป นะคะแล้วก็ตัวก็หมุนไปมือก็ดันไปได้ทุกอย่างเลยนะคะได้อารมณ์ด้วย นะ เล่นในน้ำนี่แหละ นะคะที่นี้น้ำเกลือเนี่ย จะช่วยได้เยอะเพราะว่ามันลดอาการบวม นะคะน้ำเกลือลดอาการบวมประมาณนี้นะขากว้างๆดึงเข้ามากลับมาก็ได้ นะคะดึงกว้างๆเข้ากลับมา ใครอยากแดนก็โยกเข้าหน่อย ประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยขาเราพักนิดนึง นะคะ จับได้แตะกัน นะ คือครูดามาฝึกธรรมะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใช้เวลาในทุกๆวันกับบ่อน้ำเกลือนี้ตลอดเลย นะคะ อ่า ซึ่งการทำแบบนี้นะคะหลังเราก็ทำงานด้วย แต่ที่ให้ก้มแบบนี้เพื่อเซฟไม่ให้หลังเราแดะนะคะหลังเราพอดีพอดีแล้วมันก็ทำงานไป ค่ะสะโพกที่เคลื่อนเห็นไหมคะสะโพกเคลื่อน แล้วนะไม่ได้ทำให้ดูนานหมายถึงว่าจะได้มีได้หลายๆท่า นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เข่าเราเนี่ยย่อลงนิดหนึ่งขึ้นลงนิดหนึ่ง นะคะย่อเตะย่อเตะนิดหนึ่ง นะคะขาก็แกว่งไปบ้างหน้าหลัง นะคะได้หมด ทีนี้ อยากให้ทุกท่านนะนะคะพักนิดนึงแล้วก็ยืดเห็นไหมคะขานี่ย่อขานี่ตึง ยืดมือดันทิ้งตัว มี เอ่อ confidence yourself ก็คือไว้วางใจตัวเองว่าเราพยุงได้ ไม่ล้มแต่จริงๆไม่ล้มนะคะเพราะน้ำอ่ะเขาพยุงเราอยู่แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดทิ้งตรงเนี้ยยืดได้สุดมาก ยิ่งได้ลงไปในน้ำอีกหน่อยโอ้สุดยอดเลยนะคะ อืมก็สลับข้าง แล้วบางคนมีปัญหากับหลังนะคะเราก็สามารถที่จะ ยืดตัวนะคะ เนี่ยไปหมดเลยดันไป ทีนี้ที่นี่นะคะจะถามว่า น้ำเนี่ย เปลี่ยนไหมเขาทำบำบัดน้ำอยู่แล้วมันเหมือนระบบของสระน้ำอะค่ะเขาจะมีเครื่องบำบัดอยู่เห็นไหมคะช่วยเห็นไหม จะมีเครื่องบำบัดทุกครั้งที่ครูดามาใช้เสร็จหรือก่อนครูดาจะมาลงใช้หรือคนอื่นใช้ก่อนเขาก็จะทำความสะอาดให้ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนะคะว่า น้ำสะอาด แต่
ยังไม่เสร็จ
เราเนี่ยนะคะจะคิดว่าจะต้องได้ทุกอย่าง perfect มากต้องสะอาดแบบ ให้อ่า อ่าเหมือนกับ จะบอกไงเหมือนอยู่โรงแรมห้าดาวทุกอย่าง กับสถานที่ที่มีทุกอย่าง ให้เราได้ใช้บริการเนี่ยแล้วดีกับสุขภาพเนี่ยครูดาคิดว่าแค่นี้พอแล้วนะคะสำหรับครูดาเนี่ยคือเอาสุขภาพก่อนซึ่งพื้นที่เนี่ยน้องเขาก็ดูแลได้ดีสะอาดพอเพียงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยนะคะเน้นมากว่าสะอาดมากไหม ก็เอาชุดว่ายน้ำมาเองเอาผ้าเช็ดตัวมาเอง นะคะแค่เราใช้บริการกับเขาแบบนี้หรือใครจะซื้อเกลือกลับไปใช้ที่บ้านนะคะ เยี่ยมมากเลยคนที่มีจากุซซี่ที่บ้านนะนะคะก็เยี่ยม <coughs> โอเคนะคะ ทีนี้เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> จริงๆแล้ว <coughs> สงสัยไม่ให้พูดเยอะแล้วนะคะ ทำเลยเนาะไม่ต้องพูดเยอะทำเลย ก็นั่งอย่างนี้นะคะประมาณเหมือนตัว วี นะคะ เพื่อที่จะสร้างแรง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องด้วยเห็นไหมคะจับไว้หรือเรามี balance แล้วเราก็จะจับขา นะคะเห็นไหมคะเราจะฝึก balance ตัวเอง ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ สบาย ซึ่งมันไม่ได้ ไหมคะ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยการฝึก balance ตัวเองนะคะสำคัญมากแล้วก็จับแขนไว้แล้วก็เตะขาที่เราเนี่ยนะคะเห็นไหมคะออกกำลังกายเข่าหมดเลยนี่สะโพกนะคะ ไปหมดเลย ทีนี้ครูดาจะมักจะยืดหัวไหล่ด้วยการจับแบบนี้ นะคะปล่อยตัวสบายทิ้งไว้ นะคะ มองขึ้นข้างบน ดันขึ้นไป อะไรนะตรงนี้ออกไปนะคะ ได้หมดก็ทำสองฝั่งนะคะแล้วทีนี้ ขาของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวทางยืนยืนยืนให้ดูก่อนคือตรงเนี้ยมันจะเป็นคนจะเป็นโรคอัมพฤกษ์เยอะแต่ไม่ยกทีนี้ครูดาจะใช้วิธีลุกทำทีเดียวให้ได้ข้อเท้าด้วยครูดาก็ยกอย่างนี้แล้วหมุนนะคะยกแล้วหมุนอย่างผู้สูงอายุก็จับไว้หน่อยนะคะอย่าลืมนะคะจับไว้หน่อย ยกหมุน นะคะก็สองข้างมันก็จะเคลื่อนไหว เมื่อเบื่อแล้วก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะคะก็ไปทำอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวครูดาทำท่าต่อไปด้วยนะเมื่อเรายกหมุนนะคะเราก็เตะขาไป เตะขาไปเข่าก็ทำงานอีกอีกมุมหนึ่งคือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำท่าออกกำลังกายท่าเดียวมันก็จะได้ที่เดียวแต่เมื่อเราเปลี่ยนอิริยาบถมุมของกล้ามเนื้อตรงนั้นมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งอย่างข้อเท้าครูดาก็ทำงานด้วยนะคะทำงานด้วย โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูการเหยียดยืดกล้ามเนื้อเมื่อเรานั่งอย่างนี้นึงนะคะ ขอให้ทุกท่านเลือกในท่าที่ตัวเองถนัดนะคะไม่มันคือคือทุกคนคงไม่ได้ทำท่าได้เหมือนครูดาทั้งหมดนะครูดาก็จะสะกิดขาออกไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็มือ แค่เรานั่งอย่างนี้นะคะเรานั่งได้อย่างเงี้ยก็ถือว่า กล้ามเนื้อสะโพกทำงานแล้วนะคะ มันจะแบบตึงแล้ว คือ เราก็อาจจะมือดันไปด้วย นะคะก็คือยืด หัวไหล่ด้วย สุดยอดมากนะคะที่สำคัญคือกล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานไปด้วย โอเคนะคะแล้วทีนี้ เราก็ยืนอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ขาขาหน้าเป็นอย่างนี้ขาหลังเป็นอย่างนี้แล้วก็โล้ลงตรงปลายโล้มันก็จะยืดตรงนี้นะคะ ยืดตรงนี้ซึ่งเราก็ปรับขึ้นมาสูงหน่อยเราก็ดันนะคะดันไปเรื่อยๆนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็มือกลางไว้หมุน นะคะหมุน ช้าๆ แต่คุณอาจจะทำเร็วนิดหนึ่งนะเพราะว่า วิดีโอประหยัดเวลาเมื่อเราทิ้งตัวลงไปเนี่ยนะคะตรงนี้ทำงานขาเราทำงานค้างไว้ คอเราทำงานตาเราทำงาน จบแล้วก็ดัน น้ำจะพยุงเราไม่ให้เราหล่นแล้วเราก็สลับอีกข้างหนึ่ง โอเค เอ่อ บางคนมีปัญหากับสะโพกนะคะคุณดาแนะนำนิดหนึ่ง เรายืนอย่างนี้เราเตะขาออกไปนะคะเตะขาก็ขยับออกมานิดหนึ่งเพราะบางคนขายาวเนี่ย สะโพกก็จะทำงานเห็นไหมคะก็ทำอีกข้างหนึ่ง อันนี้คนที่มีปัญหาสะโพกอ่ะทีนี้คนที่มีปัญหาขาหลังดูนะคะ ก้ม ยืดอย่างนี้นะคะ เข่าเราเนี่ยจะอยู่บนบนบนพื้นของ ของของบ่อน้ำนี่เลยนะคะ เออเหมือนเรานอนคุนั่งคุกเข่าอะค่ะก็ให้น้ำเนี่ย เล็มหลังเราไปก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเบาๆนะคะดึงขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเบาๆนะคะสลับข้างก็ได้คือเหมือนเราคู้ตัวเหมือนกุ้งกันนะคะคู้ตัวขึ้นมาแล้วก็ปล่อย อันนี้คือจะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วเราก็ยกตัวขึ้น นะคะ จับ จับส้นไว้ยกขึ้นไป อืม ก็แต่ว่าท่านี้นะคะคนที่เจ็บหลังต้องระวังนิดหนึ่งว่าเราทำได้แค่ไหนถ้าบางคนเนี่ยแบกไม่ได้เราก็มือดันหลังไว้แค่นี้ก็พอค่ะ แค่นี้ก็พอแต่บางที นะคะ ก็ยืดไปนั่งเนี้ยยืดยืดยืด โอเค นะคะ ได้หมดเลย ทีนี้ ก็ทุกคนก็ใช้ความรู้สึกอะมันมีอีกเยอะท่านะคะถ้าไม่จบหรอกทีนี้บางคนเนี่ยจะมีปัญหาหัวไหล่ ทีนี้เสร็จแล้วเนาะหัวไหล่บ้าง ก็มือเราอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ดึงปล่อย ดึงปล่อย ดึงซึ่งเราจะใช้อารมณ์แดนไปด้วยก็ได้หรือจะอย่างเดียวก็ได้ ก็แล้วแต่ นะคะหรือว่าดันอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อเรา แข็งแรงขึ้นเราก็ ใช้ในน้ำอย่างนี้นะคะก็จริงๆก็เหมือนการออกกำลังกายในแอโรบิกนั่นแหละ ในน้ำอ่ะนะคะ แล้วก็ดึงน้ำขึ้นมาหน่อยนึง มืออย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงกล้ามเนื้อท้องก็ทำงานด้วย โอเค แล้วก็ดัน ดัน ดัน ดันสังเกตคุณอาจจะไม่แตะหลังลึกนะแต่แค่ประมาณนี้คือให้ตรงนี้ทำงานหรือนั่งเฉยๆแล้วแกว่ง นี่คือสำหรับคนที่เจ็บหัวไหล่นะคะ แต่คนที่ อยากจะเน้นด้วยก็ one two three four ก็ได้จบแล้ว